สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองนะครับนะวันนี้พาทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับผมที่ในโซนพุทธมณฑลสายสามนะครับซอยศิริเกษมนะครับพี่นะวันนี้บอกเลยว่าเป็นบ้านที่คุ้มค่านะครับแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับผมอ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะพี่เด้อนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งเด้อ อ่าสวัสดีพี่ทุกคนนะครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ นะเรามาดูบ้านทำเลดีกันนะครับนะที่พุทธมณฑลสายสามนะครับซอยศิริเกษมนะครับนะรอเรือ รัวเลย <laughs> อ่าแป๊บหนึ่งเด้อ อ่า วันนี้มาดูบ้านกันนะครับนะบอกเลยว่าหลังนี้กว้างมากๆเลยนะครับสวัสดีพี่สราวุธอ้ออ๋อ อ้อขาวนะครับนะกำลังรับชมนะ อ่าใครหาบ้านแถวพุทธมณฑลสายสามนะครับพี่นะลองมาดูกันนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่พื้นที่ใหญ่มากนะครับ เอ่อแปดสิบสองตารางวากันเลยนะครับนะหลังนี้เด้อ จะเข้าเด้อทุกคน เดี๋ยวแซ่ก่อนเด้อ อ่า แป๊บหนึ่งเด้อนะครับโอ้เข้ากันมาแล้วนะครับสองร้อยล้านคนนะพี่นะ เออเข้ากันมาเยอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ก็มาสวัสดีพี่ยามเย็นนะครับเนี่ยยามเย็นใครเลิกงานแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะนั่งดูไลฟ์สดคุณบีมก่อนนะค่อยกลับ <laughs> อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวใกล้เสร็จแล้วเอ๊ะอะไรต่อดี อืม โอเคนะครับใกล้จะแล้วแล้วเด้อนะครับ อ่ะพอแล้วนะครับแชร์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็พาทุกท่านมาดูบ้านกันเลยแล้วกันเนาะหลังนี้เอา อ่ะแป๊บนึงนะครับ เชิญเลยจ้า อ่าบอกเลยนะครับถนนนี้นะครับก็ เป็นอะไรที่เงียบนะครับเงียบสงบดีนะครับเงียบสงบดีแล้วก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศดีนะครับใครหาบ้านนะครับขนาดแปดสิบสองตารางวานะครับบอกเลยคุณมาดูบ้านคุณพี่มาดูบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับนะ อ่าการรีโนเวทนะครับการรีโนเวทก็สามารถที่จะที่จริงถ้าตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลนะครับ ก็จะดูดีมากๆเลยนะครับหลังนี้แปดสิบสองตารางวาพื้นที่กว้างมากๆนะครับมีลานกินหมูกระทะกว้างใหญ่อลังการงานสร้างนะครับหน้ากว้างประมาณสิบสองเมตรนะครับหน้ากว้างประมาณสิบสองเมตรนะครับบ้านหลังนี้นะครับขนาดพื้นที่แปดสิบสองตารางวานะครับรั้วรอบขอบชิดเป็นบ้านปลูกเองนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวพาเข้ามาดูกันก่อนนะครับนะสวัสดีพี่ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะครับสวัสดีพี่ดาด้าขี้เหงาเอาแต่ใจนะครับพี่ สนธยานะครับพี่สนธยานะครับบอกเลยว่าพื้นที่ที่บ้านนี้นะครับหน้าบ้านนี้กว้างนะครับคุณพี่สามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งได้เลยนะครับหลังนี้นะ คือเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่แบบโอ้โห ลึกมากๆนะครับหลังนี้ พื้นที่ลึกกว้างนะครับพื้นที่นี่พี่แบบสามารถที่จะโอ้โหทำอะไรได้เยอะนะครับปลูกบ้านได้เป็นหลังๆนะสวัสดีพี่ตะอะไรนะทะนวันนะพี่ธนวันนะพี่นะอ่าเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูบ้านกันนะครับนะ ก็บ้านหลังนี้นะครับเราขายตามสภาพนะพี่นะขายตามสภาพ ฉะนั้นนะครับคำเดิมก็คือคุณบีมจะเน้นบ้านที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเป็นบ้านตามสภาพที่ราคาจับต้องได้มีพื้นที่กว้างขวางนะพี่นะ อ่าโอ้โห บ้านพื้นที่ขนาดนี้ ถนนเป็นถนนสาธารณะครับ ถนนสาธารณะนะครับนะเดี๋ยวพาไปส่องถนน อืม จากข่าวเด้อ พี่ธนวันถาม อืม นี่นะครับผมถนนนะครับ ถนนสาธารณะนะครับ อืม พื้นอะไรเทอย่างดีนะครับนะ หลวงทำอย่างดีนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่นะก็ให้ดูกันเลยเด้อสวัสดีทั้งพี่ทั้งร้อยแปดสิบล้านท่านด้วยนะครับนะโอ้ยน้องๆน่ารักนะ <laughs> เข้ากล้องนะครับ อ่าสวัสดีพี่มาร์ทเมโลด้วยนะครับนะสวัสดีพี่แฮปปี้จ้านะครับพี่แฮปปี้จ้าเนาะเราเดินเข้ามาดูในบ้านกันก่อนนะครับเมื่อกี้พาไปดูนอกถนนมาเรียบร้อยเอ้ยไปดูหน้าถนนไอ้ถนนมาเรียบร้อยนะพี่นะ ก็หลังนี้เป็นถนนสาธารณะนะพี่นะ ยืนกูได้คือเกานะครับน้ำไฟพร้อมนะครับผม สวัสดีพี่วันนิดานะครับบ้านหลังนี้ก็สวยงามนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับแป๊บหนึ่งนะพี่ ขอว่าวกันเด้อเนาะยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูบ้านเลยนะครับ แปดสิบสองตารางวานะพี่บอกเลยว่าโอ้โหจากตรงนี้นะครับถึงรั้วบ้านเนี่ยกว้างและลึกนะครับกว้างและลึกสามารถสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับแปดสิบสองตารางวานะครับศิริเกษมสามนะครับศิริเกษมสามนะพี่นะ สวัสดีพี่เอกรัตน์ห้วยจันทร์ด้วยนะ ถามว่าศิริเกษมเท่าใดนะศิริเกษมสามนะครับนะ อ่ะอย่าคาดหวังความหรูหราไฮโซนะครับบ้านขายตามสภาพราคาจับต้องได้ พุ่งตรงว่าพี่ต้อง มีการรีโนเวทหน่อยนะครับมีการรีโนเวทหน่อยนะครับถ้าเราได้ช่างดี เลือกช่างดีๆนะครับเราก็สามารถที่จะคุมราคาได้อยากจะรีโนเวทนะอย่างน้อยเราต้องทาสีปูกระเบื้องใหม่เนาะเท่าที่บีมดูนะครับสวัสดีพี่เทนเทนนะครับพี่เอ็มเด้าดึงสังกัดจรันนะพี่นะ ก็เอ่อก็มาชมกันเรียวๆเลยอย่างนี้นะพี่เนาะอืมฝุ่นก็เยอะนิดนึงนะครับนะ บ้านเรามีทั้งหมดสามนอน หนึ่งน้ำนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเข้ามาแล้วนะครับกระบงกระเบื้อง ถามว่าน่าเกลียดไหม มันเปื้อนฝุ่นนะครับมันเป็นกระเบื้องสีขาวเปื้อนฝุ่นนะซึ่งขูดยาแนวออกทายาแนวใหม่นะครับก็จะดูดีขึ้นเพราะตอนนี้นะครับยาแนวนะครับดำปิดนะครับยาแนวดำปิดปีเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูนะครับเป็นห้องนอนแรกแล้วกันครับ หลังนี้เนี่ยถ้าใครนะครับถ้าใครมีผู้สูงอายุนะสามารถที่จะมานอนได้สบายๆเพราะว่าคนอายุมากนะครับจะไม่ชอบขึ้นบันไดนะพี่นะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับก็เหมาะสำหรับซื้อไว้ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเราก็ปรับปรุงนะครับเราก็ปรับปรุง เอ่อใช้งบประมาณถ้าถ้าไม่ทำอะไรมากเนาะก็อาจจะ ประมาณแสนห้านะครับแสนห้าสองแสนนะครับนะก็คุมราคาดีๆนะครับหลังนี้นะครับอยู่พุทธมณฑลสายสามนะครับ คุณบีมมีทีมรีโนเวทไหมนะครับคุณบีมทำรีโนเวทเลยนะครับนะเป็นอาชีพเลยนะครับนะมีให้แน่นอนนะครับในเรื่องของการรีโนเวทบ้านถ้าคุณพี่ไม่มีช่างที่ ไว้ใจได้นะครับนะเพราะบีมจะถือคติว่า คุณบีมรีโนเวทนะครับไม่หนีไม่หายไม่ตายก่อนเสร็จนะพี่นะฉะนั้น ก็มีรับประกันนะครับให้เรียบร้อยนะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีช่างที่ไว้ใจได้เนาะอ่ะต่อเลยจ้ะอันนี้คือห้องนอนนะครับห้องแรกของเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แนะนำเอ่อฝ้าก็ยังดูดีแต่สีเนี่ยทาใหม่เถอะนะครับนะ <laughs> สีทาใหม่เถอะนะครับสกิมสกิมขัดนะครับทารองพื้นทาสีให้เรียบร้อยนะพี่นะกระบงกระเบื้องถ้าพี่จะเปลี่ยน เอ่อก็มีสองอย่างมีรื้อกับมีปูทับแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ยุ่งยากก็คือการปูทับลงไปเลยนะครับนะอืม แล้วก็เอ่อ พวกหน้าต่างถ้าไม่ซีเรียสก็ยังใช้อย่างนี้แต่ว่าถ้าบางคนซีเรียสอยากจะได้เป็นบานเลื่อนนะครับก็เปลี่ยนหน้าต่างได้เป็นบานเลื่อนนะครับแล้วแต่ความสะดวกใจความอะไรของลูกค้าไปนะสวัสดีพี่สุภรักษ์นะครับพี่รัตไตจีวรวัฒน์นะครับสวัสดีพี่เบญจมพรนะครับพี่เรียวคิดนะครับพี่วันเฉลิมกำลังรับส้มเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะ ต่อมานะครับนะ ก็มีห้องน้อยๆนะครับห้องน้อยๆนี่ก็เป็นเหมือนกับห้องเล็กๆนิดนึงนะก็พี่จะเอาไว้เก็บของหรือพี่จะเอาไว้ นอนคงยากอะนะนอนคงต้องวางเตียงสามฟุตนะครับถึงจะไหวนะต้องวางเตียงสามฟุตแหละเนาะอืมก็ห้องนี้ก็เป็นห้องเล็กๆก็แล้วแต่พี่ว่าจะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์หรือเป็นห้องนอนห้องอะไรแล้วแต่เนอะสวัสดีคุณต้นด้วยนะครับพี่นะ อ่ะต่อมานะครับไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่าห้องนอนนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะครับใหญ่เท่าห้องเมื่อกี้เลยนะครับ ฝ้ายังไม่ได้แย่นะครับฝ้าบางที่ทะลุทะลวงแล้วนะครับแต่หลังนี้ก็ยังมีฝ้าที่โอเคอยู่มีรอยร้าวตามภาษาบ้านเก่าเนาะตามภาษาบ้านเก่าจะให้ไม่มีรอยร้าวเลยนะครับก็เป็นไปได้ยากเนาะเพราะบ้านอายุก็เยอะแล้วนะครับนะ อืม แต่คราวนี้เนี่ยการร้าวของบ้านนะครับนะเราต้องดูว่าเขาร้าวตรงไหนนะครับถ้าร้าวที่เสา ถ้าร้าวที่เสาบ้านอันนี้ก็น่ากลัวหน่อยแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับนะก็ต้องซ่อมแซมเสานะครับเพราะเสาเป็นตัวหลักในการที่จะยึดบ้านนี้นะครับให้อยู่คงที่นะแต่พวกผนังต่างๆนะครับก็เป็นองค์ประกอบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเรื่องเสาจะสำคัญนะครับถ้าแตกเสาก็ต้องดูว่าแตกถึงไหน แตกยังไงแตกข้างนอกหรือแตกลึกข้างในนะครับก็ทุกอย่างมีการแก้ไขได้หมดนะครับนะส่วนผนังถ้ามันร้าวนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวก็ จัดการซ่อมแซมได้นะครับเพราะเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างเช่น อย่างนี้นะครับมีรอยอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับเพราะว่าเป็นแค่รอยร้าวปกตินะครับนะ อ่ะนี่ก็คือห้องนอนนะครับห้องนอนประมาณนี้นะครับรอยร้าวเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงนะ อ่าถ้ารอยร้าวเนี่ย ด้านเดียวไม่เท่าไหร่นะครับแต่ เอ่อถ้าเป็นรอยร้าวที่แบบว่าสองด้านเลยแล้วแบบแตกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็ ถามว่าแก้ไขได้ไหมได้นะครับแต่หลังเนี้ยคือไม่เป็นก็คือร้าวด้านเดียวนะครับอันนี้ก็ให้พี่ดูกันแบบจะๆเลยนะพี่นะเนี่ยมันร้าวด้านเดียวนะครับนะ แต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมมันไม่มีปัญหาครับนะบ้านเก่าธรรมดาที่มันจะต้องมีรอยบ้างนะครับนะสวัสดีพี่สินชัยพี่เจี๊ยบพี่ พิธาดานะครับพี่อะไรเงี้ยซิอะไรนะเอาอ่านไปแล้ว <laughs> อ่าห้องนอนประมาณนี้นะครับพี่นะอ่ะต่อมานะครับต่อมา ไปดูนะครับบริเวณ ห้องน้ำกันบ้างนะครับตรงนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะทำโต๊ะกินข้าวกันได้นะครับตรงนี้อาจจะวางโต๊ะกินข้าวเล็กๆตรงนี้จุดหนึ่งนะพี่นะอ่าใครที่คุณพี่คนไหนที่แบบมองบ้านออกเนาะบางทีเอ่อเห็นบ้านเก่าๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามองแบบ ถ้ามีหัวในเรื่องของการรีโนเวทเนาะพี่ก็จะมองออกว่าเฮ้ยเออตรงนี้มันจะทำอะไรตรงนี้นั้นจะทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะต่อมานะครับนี่คือห้องน้ำนะครับนะราคาแป๊บนึงนะพี่แฮปปี้เด้อแป๊บเดียวจะว่าแล้วเด้อราคาเด้อ อ่าห้องน้ำเป็นประมาณนี้นะครับกระเบื้องยังดูดีอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่แต่บางท่านสมัยใหม่เขาจะไม่ค่อยชอบอ่างแบบนี้แล้วนะครับนะเขาจะไม่มีอ่างแบบนี้แล้วนะครับก็ทุบออกนะครับกระเบื้องอันนี้ก็คือสมัยก่อนเลยนะครับกระเบื้องลายนี้นะก็แนะนำว่า เปลี่ยนนะครับแนะนำว่าเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสายไฟนะครับเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับพี่นะสวัสดีพี่หญิงด้วยนะครับนะแป๊บหนึ่งราคาจะพูดอีกในสองนาทีเท่านั้นนะพี่นะอ่ะแป๊บหนึ่งเด้อนะครับผมนะห้องน้ำค่อนข้างกว้างอย่างนี้นะครับนะ ต่อมานะครับจะพาคุณพี่นะครับดูหลังบ้านก็คือเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวนะก็คุณพี่ต้องทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับก็แนะนำให้ทำเคาน์เตอร์ครัวนะ ปื๊ดมาเลยนะครับปื๊ดมาทำมาเลยนะครับนะ ถึงประมาณแค่นี้ก็ได้นะครับถึงประมาณแค่นี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่คุณพี่อยากจะทำประมาณไหนนะ แล้วตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นตะข่ายอะไรเนี่ยพี่ก็เอาระแนงมาปิดนะครับระแนงช่องเป็นช่องอ่ะมาบังตานะครับเพราะว่าเปิดอย่างนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็เอาระแนงมาปิดเลยนะครับปิดแบบว่าเป็นซี่ๆให้มันบังตาอย่างนี้ได้นะครับก็เวลาพี่ทำกับข้าวนะครับมันจะได้ไม่ ไม่อึดอัดไม่ไม่อับไม่อะไรเนาะพี่เนาะเออบ้านเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับตัวบ้านเรานะครับตัวบ้านเราสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับบ้านหลังนี้ก็ renovate ไม่ยากครับ renovate ไม่ยากนะครับเนี่ยก็ใส่ระแนงให้หมดเลยนะครับตรงนี้ใส่ระแนงให้หมดนะครับหลังคาถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับก็ยังได้อยู่ นะแต่ถ้าใครซีเรียสก็เปลี่ยนให้เป็นเมทัลชีท หุ้มฉนวนนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับแล้วแต่นะครับงบประมาณของคุณพี่นะซึ่งก็คุยกันได้ถ้าใครไม่มีช่างนะพี่เนาะอ่ะต่อมาบีมจะพา ข้างๆดูข้างๆนิดนึง ตรงนี้มันจะสามารถออกได้นะครับ ตรงนี้สามารถออกได้แป๊บนึงนะคะ อ่า ตรงนี้สามารถออกได้เดี๋ยวจะปิดมุ้งลวดก่อนนะครับ ข้างบ้านนะครับคือบ้านเราเนี่ยสร้างแบบเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับพี่นะ บ้านเราเกือบเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับตรงนี้เว้นว่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรนิดๆหน่อยๆนะพี่นะเนี่ยสามารถเดินข้างบ้านได้นะครับ ถ้าทำดีๆนะโอ้โหสนามยงสนามหญ้าก็จะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับพี่นะสวัสดีพี่ไก่ด้วยนะครับ นะพี่ปาริชาติด้วยนะครับนะโอเคนะครับมาถึง มาถึงเวลาที่รอคอยนะครับก็คือเรื่องของราคาครับเรื่องของราคาของบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้นะครับนะ อ้าวคุณบีม เอาแว่นออกไปได้แล้วคันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ เอา <laughs> แว่นติดเสื้อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาพูดเรื่องของราคากันบ้างครับสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้นะครับนะพื้นที่แปดสิบสองตารางวานะครับนะสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับนะเป็นบ้านเดี่ยวตามสภาพขายตามสภาพนะครับแบบคุ้มค่าคุ้มราคากันนะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับซอยศิริเกษมนะครับซอยศิริเกษม ใครอยากได้ location ชัวร์ๆนะครับก็ทัก inbox มาได้นะครับบอกเลยว่าหลังนี้ โอเคนะครับสวยมากนะครับ เออเขาเรียกว่า เป็นบ้านที่คุ้มค่าน่าซื้อมากๆนะพี่นะพอพื้นที่กว้างนะแล้วยิ่งช่วงเย็นนี่ยิ่งบรรยากาศดีมากเลยนะครับอ่ะมาพูดราคากันเลยแล้วกันเนาะ เออ ลืมหยิบกระดิ่งมาอุตส่าห์มีกระดิ่งนะ อ่าไม่เป็นไรนะครับ อ่า บ้านเดี่ยว แปดสิบสองตารางวาสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพุทธมณฑลสายสามศิริเกษมนะครับ ราคา ทาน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  ราคา <laughs> สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทครับพี่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทครับนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทพื้นที่แปดสิบสองตารางวาเป็นบ้านปลูกเองนะครับติดถนนสาธารณะนะครับนะเป็นบ้านชั้นเดียวที่หลายคนตามหาอยากได้เขาเรียกว่าอยากจะ เอ่อได้โบเอ่ยไปบนอ่ะไม่อยากได้บ้านที่ <laughs> ได้บนคืออะไรวะ ไม่อยากได้บ้านที่สูงนะครับบางคนแบบว่ากลัวในเรื่องของ เอ่อพื้นดินแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นนะครับบางคนแบบฉันไม่อยากซื้อละนะครับบ้านสองชั้นสามชั้นเนาะอยากจะได้บ้านชั้นเดียวที่แบบคงทนแบบมั่นคงเต็มที่นะก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับถ้าคุณพี่รีโนเวทดีๆนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยทรงเขายังได้นะครับทรงเขายังได้นะครับแล้วเวลาพี่มาดูบ้านเนี่ย บีมสามารถที่จะตีราคาคร่าวๆให้พี่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับการรีโนเวทนะครับนะพื้นที่ขนาดนี้อยู่ในโซนพุทธมณฑลสายสามซอยศิริเกษมเนี่ย เอ่อบอกเลยว่า ราคาดีมากนะครับราคาดีมากกับพื้นที่กว้างนะครับอ่ะสวัสดีพี่ปานพี่ปาน อมรขวัญนะครับ นะพี่ป้าน พี่ปานพี่ปานโอเคไม่เป็นไรอ่ะก็สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับนะก็ทักทายทุกคนนะครับในเวลา ห้าโมงยี่สิบหกนะครับห้าโมงยี่สิบหกนะ และอีกอย่างนะครับบ้านเลขที่นี้นะครับเลขที่ดีด้วยเลขที่เก่าเขาคือ สามสิบห้าทับแปดเก้า นะครับแต่ตอนนี้นะครับเราได้บ้านเลขที่ใหม่นะครับนะคือเลขสิบเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเจ็ดฉะนั้นบ้านนี้นะครับ Infinity นะครับเพราะว่าผลรวมเลขคือเลขแปดนะพี่นะบ้านหลังนี้ Infinity นะครับ อ่าทำกิจการการค้าใดๆนะครับก็เจริญก้าวหน้านะเพราะว่า Infinity นะครับ Infinity นะ อืม <laughs> ก็ให้ดูบรรยากาศนะพี่นะตอนนี้ก็เย็นๆนะเย็นๆสบายๆนะครับอันนี้รถ ทีมงานบีมนะครับนะปกตินะครับถนนก็จะโล่งๆนะครับถนนก็จะโล่งๆเลยนะครับนะนี่โล่งแบบนี้นะครับ อืมโล่งๆแบบนี้นะ อ่าใครอยากได้บ้านนะครับสไตล์นี้นะครับและอยากจะเอ่อได้พื้นที่เยอะๆนะครับนะแถว พุทธมณฑลสายสามก็ลองมาดูกันนะครับสวัสดีพี่ทิพย์นะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมก็นัดชมได้เลยนะครับกับคุณบีมนะครับนะ นัดชมได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า แปด แปด สี่นะครับนะบ้านคุ้มบ้านดีนะที่นี่ทีเดียวนะครับทีนี้ทีเดียวนะครับนะก็ ลองมาคุยกันนะครับผมนะโอ้ใครชอบหลังนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับพี่นะสวัสดีพี่ยุพดีด้วยนะครับนะ เออนะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับนะวันนี้ก็มารีวิวบ้านให้พี่ช่วงเย็นเลยนะครับนะหลังนี้เข้าตากรรมการนะเข้าตากรรมการในเรื่องของในเรื่องของพื้นที่ที่กว้างนะครับแปดสิบสองวาและเป็นทรงบ้านที่รีโนเวทไม่ยากด้วยนะครับทรงบ้านแบบนี้รีโนเวทไม่ยากแล้วตัวบ้านเป็นปูนหมดนะครับตัวบ้านเป็นปูนหมดนะครับถ้าใครมาดูบ้านแล้วเออมีความกังวลในเรื่องของการรีโนเวทนะครับบีมก็สามารถให้คำปรึกษาได้เลยนะครับนะแล้วก็ตีราคารีโนเวทคร่าวๆนะครับให้คุณพี่ได้เลยนะครับหน้างานเนาะก็ลองมาดูกันนะพี่นะ สวัสดีพี่เขมนะครับพี่สุณโมโลนะครับนะ เอ่อโอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับนะ อ่าขอให้คุณพี่เจริญยศเจริญศักดิ์เจริญพักเจริญพลเจริญคนเจริญงานเจริญการเจริญกิจนะครับ ก็อวยพรนะครับนะขอเขาเรียกว่า หวังว่าในอนาคตจะได้ดูแลพี่ในเรื่องของการซื้อบ้านนะครับนะก็ มานัดชมมาเจอกันได้นะครับพี่นะ โอเคลาไปก่อนนะครับเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับเอ้ยเอ้ยลืมพูดอย่างหนึ่งเนาะ แถวนี้นะครับใกล้ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับนะตลาดเวิลด์มาร์เก็ตสนามหลวงสองโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีโรงเรียนสารศาสตร์ธนบุรีนะครับนะก็แถวนี้อยู่ใกล้ประมาณนี้นะพี่นะลองมาดูกันใครมีลูกมีเต้าเรียนอยู่แถวนี้นะครับนะอยากมีโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านแล้วก็อยากมีเขาเรียกว่าความปลอดภัยก็มีโรงพยาบาลดูแลอยู่ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับนะแล้วบ้านหลังนี้นะนี่จะให้ดูเนี่ยต้นไม้ปิดปิวเลยนี่นะ นี่ ต้นไม้เห็นไหมครับลมดีมากเลยคุณพี่เอ้ยนะครับนะ โอเคลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับ bye bye นะครับนะเจอกันไปเด้อนะครับสวัสดีพี่ลุงวัดดีด้วยนะลุงลุงฤดีนะพี่นะดูไม่ทันก็รบกวนดูย้อนหลังด้วยนะพี่นะอวยพรให้ทุกท่านได้บ้านไวๆเด้อ bye bye ครับ